ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นกูลอง test
ฮะ
กูเป็นเบลติกเกมนี้โอ้โห กู แม่งเอ้ย
ไม่รู้ทำเหมือนไม่รู้มามาเริ่มใหม่เราเรา reset กันใหม่
โอ้โหกูจบจัดเลยอะ
เอาแบบโง่จริงๆค่อยจับนะโอเค
ลืมลืมเฮ้ยลืมไปแล้ว
โอเคลืมได้โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
โห
มีคนสิงผมปาดมีคนสิงผมปาดอันนี้พูดจริง
สงสัยจะลืมไม่ได้ว่ะสงสัยจะลืมไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยมีใครก็ไม่รู้สิงผมปาดอยู่ที่โต๊ะแอดมินโต๊ะคาเฟ่ครับผม
มึงอะไรเป็นคนปาดเขา
กูปาดแต่ว่ากูไม่ได้เป็นคนโดนสิงกูโดนสิงมา
อะไรกูไม่ได้เป็นคนโดนสิงก็มึงก็เป็นคนปาดไง
โลกเลย ไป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 
ไงอะไร
อะไรอ่ะ
ขวดเราโยนเกมอะอะไรคือพี่ขวดโยนเกมพี่จีคืออะไร
เล็กโลกอ่ะ
โลกอะไรพี่ผมไม่ได้เป็น
แบบ ผมโดน
พี่ฟังผมนะ
เลือดอะไรเงี้ย
คนที่ยืนอยู่ที่โต๊ะแอดมินไม่มีสักคนผมยืนอยู่กับพี่มิ้งสองคน
ผมพูดบ้านได้ผมพูดบ้าน
ไม่ต้องพยายามแล้วมึงไม่รอดแล้ว
เฮ้ยไอ้เขียวไอ้เขียวเข้มมันเงียบๆว่ะไอ้เขียวเข้มเงียบๆว่ะ
สิงแล้วก็ฆ่าผม
เดี๋ยวจะลองท่องว่า วาย เอส โอ
อเล็กไม่ skip อ่ะอเล็กไปโหวตพ่อบ้านอ่ะ
ยิบแล้วตายจะตายแล้ว
ฮาเบ ฮา เบ มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอว่ามึงเป็นแฮร์รี่ โอเคมึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอว่ามึงเป็นแฮร์รี่
ตบอยู่หน้าเม็ดเบย์ตบอยู่หน้าเม็ดเบย์แล้วไอ้เหลืองเดินลงมา
ดูเข้มเหรอ
ลืมมันไปซะแล้วกัน
เอางี้ดีกว่าไม่ไม่เอางี้ดีกว่าใจร้าวใจร้าวเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าพวกพี่จะทำ quest แต่ใจร้าวต้องฆ่าพวกพี่โดยการคลิกขวาเท่านั้น
ผมอยากจะถามว่าไอ้คลิกขวาเนี่ยมันต้องคลิกขวาค้างไหมพี่
ไม่ไม่ไม่กดคลิกได้เลยเอาเมาส์เอาเมาส์เล็งเช่น
ไม่ต้องค้างจึ๊บเดียว
อ่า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 
ตัวเรา
ไม่แล้วทำไมผมยิงผมยิงไปแล้วทำไมพี่บอลไม่ตายผมงงมากเลยตอนนั้น
งั้นเอางี้
พี่
มันไม่โดน
ไม่โดนเปล่า
ไม่โดนไม่โดน
งั้นเอางี้ impostor ครับ impostor ต้องใช้ความสามารถพิเศษครับห้ามปาดเองนะครับ
ห้ามโดนติดขวางนะ อ่าห้ามกดคลิกซ้ายปาดนะใช้แบบว่ายิงกระสุนเอา
ชิบหาย
ไอ้ skill นี่อย่างเดียวห้ามปาดสด
อ่านใจกูออกไอ้เวร
เมาส์เราชี้
มึงกระดึกกระดึกอ่ะ
เมาส์เราชี้ไปทางไหนของจอ
quest ทำ quest ทำ quest
มันจะยิงไปทางนั้นอ่ะ
รอสิบวิรอสิบวิรอสิบวิ เยี่ยมมากเป็น combo ที่ดีเป็น combo ที่ดีเป็น combo ที่ดี ไปไปใจร้าวเราทำ combo กันเดี๋ยวพี่จะขังพี่จะขึงให้เดี๋ยวพี่จะขึงให้และเองค่อยยิงนะ
โอ้โหโคตรโคตรโหดเลยผาย
รอรอ กูดาวเสร็จแล้วบอกกูดาวเสร็จแล้วบอกเดี๋ยวพี่ขึงให้
แช่ไงแช่ยิงแช่ยิง
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
แกไม่มีสิทธิ์รอด
เสร็จยังเสร็จยัง
เอ็กซ์เพรสโต
ไอ้พวกคนจริงที่ทำ quest แล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม พี่ขึงให้แล้ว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 
แกไม่มีสิทธิ์รอด
จะอยู่ก็อยู่
เอ็กซ์เพรสโต
ทำ quest แล้ว
ปราตอนไอ้ติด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 บ่อ
What? What the fuck?
โอ้ติดไอ้เวนติด
ติดบ่อ
อะไรวะเนี่ย
ติดบ่อติดบ่อ
อ่อนเก
โอ้มีมี report ด้วยอ่ะโอ้อย่างเกรียนเลยอ่ะ
ิน
โอ้ยนี่พอได้ยังไง
นี่ขนาดว่ามันอยู่ใกล้ๆเลยนะใจร้าวมันอยู่ใกล้ๆติดเลยนะมึงยังยิงไม่โดนโอ้โหยิงแบบยิงจ่อด้ามึงยังยิงไม่โดนกูเลยเชื่อ
ไม่บอกแล้วไง
ตายทำ quest ตายทำ
skip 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 skip
quest ด้วย
ก็บอกไงจะชนะด้วย quest ไงจะชนะด้วย quest
skip skip skip
ทำ quest ด้วยทำ quest ด้วยคนตายทำ quest
เฮ้ยผมผมไม่ double kill ไม่ double kill ผมผมจะแช่ให้ใจร้าวยิง
เออทำ quest ด้วยสองสองศพจบเกมนะสองศพจบเกม
เมื่อไหร่จะแม่นน่ะแช่ให้ยิงแช่ให้ยิงก็อย่าแม่นสักทีแล้ว
เออกระดาษแช่ยิงมึงยังยิงไม่โดนโอ้โหฆาตกรเลเวลหนึ่ง มาเร็วมา
มันต้องอะไรมันคาถามันคืออะไรพี่เอาวา
ไอ้ไม้คาถาคาถาที่มึงพูดมันคือคาถาพูดครับด้วย
เอาดับไปดับลาดท้าย
เอาวา
วาดาเครับล่า
ไปเว้ยอะไรวะ
เอาวาเอาวาอะโวคาโด
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่ขึงง่ายรอก่อนรอก่อน
โอ้
เดี๋ยวขึงง่ายเดี๋ยวขึงง่าย
ชาร์จลมปานไว้ ชาร์จลมปานไว้
เดี๋ยวขึงง่ายเดี๋ยวขึงง่าย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออขึงแล้วขึงแล้ว
มี มีคำใบ้ด้วยป่ะ
อาวาอะโวคาโด เอาพี่ติดกำแพง ไอ้เหี้ยติดกำแพง มันติดได้ยังไงอ่ะ
โอ้มึงอีกแล้วมึงไม่โดนอีกแล้ว
มีมีคำใบ้ให้
มันติดได้ยังไง
โอ้
ลูก
อ่ะ
ฆาตกรโอ้โหเลเวลหนึ่ง
สนิทเกิดแล้วลูกสนิทเกิดแล้ว ลูกสนิทเกิดแล้วใบ้ให้ลูกสนิทเกิดแล้ว
ติดกำแพงได้ยังไงอ่ะ
มึงอย่าให้ติดกำแพงดิอย่าให้ติดกำแพงดิมันจะติดกำแพงคือโดนกำแพงคือมันติดเลยทำองศาให้ดีทำองศาให้ดีเสร็จยัง
เนี่ยพี่เอาเลยพี่เอาคางปาใส่เลยปาใส่เลย
เอ้าเร็วองศาดีดี
ฮาเม ฮาเม
เอ้าพี่ขวดพี่ขวดใช้รองเท้าไอ้เวนพี่ขวดใช้รองเท้า
อ้าว
ไอ้เหี้ยลืมว่าพี่ขวด
เขาใช้รองเท้าดี
ไม่ได้กิน
เหี้ยเนี่ย
นี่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 เสร็จยังเสร็จยัง
เดี๋ยวนะ ถามจริง
เสร็จยัง
เอาตรงเลยนะเอาตรงเลยนี่จอมมารฝึกหัดกันไหมเนี่ย
ไปเร็ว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 ยิงยิงยิง
นี่ครูดาวครูดาวพี่ครูดาว
โอ้โหเร็ว
ดาว
เร็ว
เอาระยะประชิดดูซิมันจะโดนไหม
อย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้จะไม่โดนระยะประชิดยังไม่โดนอีก
ไม่โดนอีกแล้ว
จบแล้วมึงอย่าเป็นเลยอ่ะจบแล้วอ่ะ
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
ใจแล้วใจแล้วไม่ได้คลิกที่ไอคอน skill นะคลิกขวา
นั่นแหละผมคิดเมื่อกี้ผมคิดแบบหน้าติดกันเลยยังไม่โดนอีก
คลิกขวานะเออต้องคลิกขวานะเนี่ยพี่ยิงโดนทุกเม็ด
จบแล้ว
ขวาไปลงลงที่พื้นน่ะลงที่พื้นน่ะ
เลยอ่ะพี่ยิงโดนทุกเม็ดเลยดูดิ
จบแล้วไหนบอกไปแข่งเอเปกมาจบแล้ว
เอ้าเสร็จแล้วเร็วยิงยิง
หกห้า
ใกล้ขนาดนี้ถ้ามึงยังไม่โดน
สี่ สามถ้าไม่โดนเรียกกูหมาเลย
เรียกหมาเลย
เย
โอ้ที่หมายเนี่ยไม่
้
เอ้โดนแล้วโว้ยไปไป
อ่าเตรียมเรียกหมาเลย
โอ้ที่หมายเนี่ยไม่ไม่โดนก็น่าจะหมาเลยที่หมายชิด
ไปไปไป
ไอ้กระสุน
หน้ากูแล้ว
กระสุนจ่อหน้าขนาดนั้น
ปาดธรรมดายังง่ายกว่า
อ้าว
อ้าว
คือกูขึงให้มึงเยอะมากมึงยิงไม่โดนเลยอ่ะ
เวสเสร็จไง
ตอนนี้คือเราแพ้เหรอ ทุกคนขอบคุณ
สภาพ
อ่ะ
ครับ
ก็ quest เสร็จไง
มาละมาละ
quest เสร็จแล้วไงก็บอกแล้ว
แล้วเจอกัน
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย